งานดีมากน้องทิกเกอร์ขึ้นปกนิตยสารหล่อออร่าพุ่งสาวๆใจละลายเพียบ เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องทิกเกอร์ อชิระ ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่หน้าเด็กนิโคล เทริโอ ก็โตเป็นหนุ่มวัย สิบหก ปีแล้ว แถมยังมีความสูงที่โดดเด่นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรอีกต่างหาก เรียกได้ว่าโตสมวัย แถมยังหน้าตาดีได้คุณแม่นิโคลและคุณพ่อแมว จิรศักดิ์ ปานพุ่มมาแบบเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นอีกด้วย เพราะน้องทิกเกอร์ชื่นชอบและมีความสามารถทางด้านดนตรี และล่าสุดนิตยสาร Live Garcon ได้มีการเปิดเผยภาพ เรียกน้ำย่อยน้องทิกเกอร์ขึ้นปกนิตยสารครั้งแรก หล่อเหลาคมเข้มออร่าในแบบฉายแววมาแต่ไกลเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้น้องทิกเกอร์ยังได้ให้สัมภาษณ์ในนิตยสารเล่มนี้ด้วยว่าตอนนี้อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ เยีย สิบเอ็ด โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูว์ หนึ่งในศิลปินฝึกหัดของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เริ่มหัดเล่นดนตรีต่างๆตอนอายุ สิบเอ็ด ปี เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ลองจับก็คือกีตาร์ ตอนแรกไม่อยากเล่นเพราะแม่บังคับให้เล่น หลังจากนั้นก็หลงรักกีตาร์ไปเลย ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชื่นชอบ ผมเคยเล่นเทควันโด มวยไทย แล้วก็สโนว์บอร์ด มวยไทยน่าจะเก่งที่สุด จริงๆ ผมเล่นกีฬาได้ทุกชนิด แต่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ